จิตตสังเขปบทที่เจ็ด อัตถาของจิตที่ได้กล่าวถึงแล้วประการที่หนึ่งคือ จิตเป็นสภาพรู้แจ้งอารมณ์ ย่อมจะเกื้อกูลให้สติเกิดระลึกรู้ลักษณะของจิตในขณะที่กำลังเห็นหรือกำลังได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้โผฏฐัพพะและพิจารณารู้ว่าสภาพรู้นั้นเป็นจิตไม่ใช่ตัวตน เพราะจิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏนั้น อัตถะของจิตประการที่สองคือชื่อว่าจิต เพราะสั่งสมสันดานของตนด้วยสามารถแห่งชวนวิถี ซึ่งก็รู้ได้ ว่าที่แต่ละบุคคล มีอุปนิสัยต่างๆกันนั้นเพราะสั่งสมโลภะโทสะโมหะมาก หรือว่าสั่งสมกุศลกรรมประเภทใดมาก จึงทำให้แต่ละบุคคลมีอัธยาศัยต่างๆกัน อัตถะของจิตประการที่สามชื่อว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติอันกรรมกิเลสสั่งสมวิบาก เมื่อเข้าใจเรื่องวิถีจิตแล้ว ก็จะเข้าใจสภาพที่เป็นสังสารวัฏ คือการเกิดขึ้นวนเวียนไปเป็นกิเลสวัฏกรรมวัฏวิปากวัฏได้ เพราะเหตุว่าชื่อว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติ อันกรรมสั่งสมวิบาก กุศลธรรมและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นเป็นชวนวิถีแล้วดับไปแล้วนั้น สะสมสืบต่อในจิตขณะต่อไป เพราะแม้ว่าจิตจะเกิดขึ้นแล้วดับไป แต่การดับของจิตดวงก่อนเป็นปัจจัยให้จิตดวงต่อไปเกิดขึ้นฉะนั้น จิตดวงต่อไปที่เกิดขึ้น จึงสืบต่อทุกอย่างที่สะสมอยู่ในจิตดวงก่อน เพราะจิตที่เกิดสืบต่อนั้นเกิดขึ้นเพราะจิตดวงก่อนเป็นปัจจัยฉะนั้น อกุศลชวนะวิถีจิตและกุศลชวนะวิถีจิตที่สั่งสมสันดานจึงเป็นปัจจัยให้เกิดวิบากได้ สังสารวัฏมีสามอย่างคือ กิเลสวัฏกรรมวัฏวิปากวัฏ กิเลสวัฏเกิดขึ้นวนเวียนทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ และสั่งสมสันดานสืบต่อเป็นเหตุให้กระทำกรรมวัฏคือกุศลกรรมและอกุศลกรรม ทางกายวาจาใจ กรรมวัฏเป็นปัจจัยให้เกิดวิปากวัฏ และเมื่อวิบากจิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายนั้น ก็ไม่ปราศจากกิเลสวัฏอีกเพราะยังมีความยินดียินร้ายในสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เมื่อมีกิเลสก็เป็นเหตุให้กระทำกรรม ที่เป็นอกุศลกรรมบ้าง กุศลกรรมบ้าง อกุศลกรรมและกุศลกรรมนั้นก็เป็นเหตุให้เกิดอกุศลวิบากจิต และกุศลวิบากจิตไม่รู้จบ ตราบใดที่ปัญญาไม่ได้อบรมจนเจริญคมกล้า สามารถประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม สังสารวัฏทั้งสาม คือกิเลสวัฏ กรรมวัฏ และวิปากวัฏ ก็จะต้องเกิดขึ้นวนเวียนไปเรื่อยๆ ปฏิจจสมุปบาท คือธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นนั้น ก็เป็นกิเลสวัฏ กรรมวัฏ และวิปากวัฏ คืออวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ในวงเล็บ กิเลสวัฏเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมวัฏ สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ในวงเล็บ กรรมวัฏเป็นปัจจัยให้เกิดวิปากวัฏ อวิชชาคือโมหะเจตสิก เป็นอกุศลธรรมที่ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง เป็นกิเลสวัฏที่เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารที่เป็นผลของอวิชชามีสาม คือ ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อเนญชาภิสังขาร ปุญญาภิสังขาร ได้แก่เจตนาที่กระทำกุศลกรรมที่เนื่องกับรูป คือ กามาวจรกุศลกรรม และรูปาวจรกุศลกรรม อปุญญาภิสังขาร ได้แก่เจตนาที่กระทำอกุศลกรรม อเนญชาภิสังขาร ได้แก่เจตนาที่เป็นอรูปาวจรกุศลกรรม คือ อรูปฌานกุศลสี่ ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อเนญชาภิสังขาร เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ คือ ปฏิสนธิในภูมิต่างๆ ตามควรแก่เหตุ คือกรรมนั้นๆ ฉะนั้น ปฏิจจสมุปบาทที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง คือสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเป็นไปแต่ละขณะนี้เอง ไม่ว่าจะทรงแสดงโดยนัยยะใด เช่น ทรงแสดงโดยนัยยะของปรมัตถธรรมสี่ โดยนัยยะของอริยสัจสี่ หรือโดยนัยยะของปฏิจจสมุปบาท อัตถะที่เป็นลักษณะของจิตประการที่สามที่ว่า ชื่อว่าจิต เพราะเป็นธรรมชาติ อันกรรมกิเลสสั่งสมวิบาก แสดงให้เห็นว่า ในชีวิตตามความเป็นจริง บางขณะก็เป็นกิเลส บางขณะก็เป็นกรรม บางขณะก็เป็นวิบาก ซึ่งถ้าเข้าใจชัดในเรื่องวิถีจิต ก็จะเป็นปัจจัยให้สติเกิดขึ้นพิจารณารู้ว่า ขณะที่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้โผฏฐัพพะ แล้วคิดนึกนั้น ขณะใดเป็นกิเลส ขณะใดเป็นกรรม และขณะใดเป็นวิบาก เช่นขณะที่เห็น ปัญจทวาราวชนจิตไม่ใช่วิบากจิต จักขุวิญญาณเป็นวิบากจิต สัมปติชันนจิตเป็นวิบากจิต สันติรณจิตเป็นวิบากจิต โวทัพพนจิตไม่ใช่วิบากจิต ชวนจิตไม่ใช่วิบากจิต ตถาลัมพนจิตเป็นวิบากจิต มีประโยชน์อะไรที่จะรู้ถึงความละเอียดว่า ขณะที่เห็นวาระหนึ่งหนึ่งนั้น ขณะใดเป็นวิบาก และขณะใดไม่ใช่วิบาก ประโยชน์คือ ควรรู้ว่า ธรรมะใดที่เป็นเหตุ ธรรมะนั้นไม่ใช่ผล อกุศลและกุศลทั้งหลายเป็นเหตุ ไม่ใช่เป็นวิบาก ขณะใดที่เป็นวิบากจิต ขณะนั้นเป็นผล ซึ่งเกิดจากเหตุ ไม่ใช่เป็นตัวเหตุ ขณะที่กำลังเห็นนี้ ถ้ารู้ว่าขณะใดเป็นวิบาก เป็นผลของกรรมในอดีต ที่ทำให้วิบากจิตเกิดขึ้น จะคิดไหมว่ามีตัวตน ที่สามารถบันดาลให้วิบากจิตใดๆเกิดขึ้นได้ ถ้ารู้ตามความเป็นจริงของจิตที่เป็นเหตุและจิตที่เป็นผล ก็จะเห็นความเป็นอนัตตาในขณะที่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้โผฏฐัพพะและคิดนึก ซึ่งจะเป็นปัจจัยเกื้อกูล ให้สติระลึกรู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนั้นได้ว่า เป็นสภาพธรรมแต่ละประเภท ซึ่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัยทั้งสิ้น มีใครกลัวว่าวิบากจิตจะไม่เกิด หรือกลัวว่าจะหมดวิบากบ้าง ซึ่งไม่ต้องกลัวเลย เพราะไม่ว่าวันนี้ พรุ่งนี้ วันต่อๆไป เดือนต่อๆไป ปีต่อๆไป ชาติต่อๆไป ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่วิบากจิตจะไม่เกิด เพราะเมื่อยังไม่เป็นพระอรหันต์ ก็ยังมีปัจจัยพร้อมที่จะให้วิบากจิตเกิดขึ้นสืบต่อไปเรื่อยๆ แต่ควรระลึกว่าวิบากที่จะเกิดนั้นจะเป็นวิบากประเภทไหน เป็นผลของกรรมอะไร ซึ่งในชาตินี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์วิบากแล้วว่า แต่ละคนมีวิบากของกุศลกรรม หรือว่ามีวิบากของอกุศลกรรมมากน้อยอย่างไร ข้อความในมโนรถปูรณีอรรถกถา อังคุตตรนิกาย ติกานิบาต ปฐมปัณณาส วรรคที่สี่ นิทานสูตร ข้อ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แสดงปริยายแห่งพระอภิธรรม จำแนกกรรมไว้สิบหกประการ เป็นอกุศลกรรมแปด และกุศลกรรมแปด คือ อกุศลกรรมและกุศลกรรมที่จะให้ผลได้นั้น ต้องถึงพร้อมด้วยสมบัติและวิบัติคือ กรรมสมาทานฝ่ายบาปบางอย่าง คติสมบัติห้ามไว้ย่อมไม่ให้ผลมีอยู่หนึ่ง กรรมสมาทานฝ่ายบาปบางอย่าง อุปธิสมบัติห้ามไว้ย่อมไม่ให้ผลมีอยู่หนึ่ง กรรมสมาทานฝ่ายบาปบางอย่าง กาลสมบัติห้ามไว้ ย่อมไม่ให้ผลมีอยู่หนึ่ง กรรมสมาทานฝ่ายบาปบางอย่าง ประโยคะสมบัติห้ามไว้ ย่อมไม่ให้ผลมีอยู่หนึ่ง แสดงว่าเมื่อบุคคลใดถึงพร้อมด้วยคติสมบัติ อุปธิสมบัติ กาลสมบัติ หรือประโยคะสมบัติ อกุศลกรรมบางอย่าง ย่อมไม่มีโอกาสให้ผล ส่วนอกุศลกรรมบางอย่าง อาศัยคติวิบัติย่อมไม่ผลมีอยู่หนึ่ง ส่วนอกุศลกรรมบางอย่าง อาศัยอุปธิวิบัติย่อมให้ผลมีอยู่หนึ่ง ส่วนอกุศลกรรมบางอย่าง อาศัยกาลวิบัติย่อมให้ผลมีอยู่หนึ่ง ส่วนอกุศลกรรมบางอย่าง อาศัยประโยคะวิบัติย่อมให้ผลมีอยู่หนึ่ง ทางฝ่ายกุศลกรรมแปดประการ คือ เมื่อบุคคลใดถึงพร้อมด้วยคติวิบัติหนึ่ง อุปธิวิบัติหนึ่ง กาลวิบัติหนึ่ง ประโยคะวิบัติหนึ่ง กุศลกรรมบางอย่างย่อมไม่มีโอกาสให้ผล และกุศลกรรมที่จะให้ผลได้นั้น ต้องอาศัยคติสมบัติหนึ่ง อุปธิสมบัติหนึ่ง กาลสมบัติหนึ่ง ประโยคะสมบัติหนึ่ง คติสมบัติคือการเกิดในภพภูมิที่ดี เป็นสุคติภูมิ คติวิบัติคือการเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี เป็นทุคติภูมิ เป็นอบายภูมิ ทุกท่านจะต้องปฏิสนธิทันทีที่จุติจิตดับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าคติคือที่ที่จะไปนั้นจะเป็นสุคติหรือทุคติ บางท่านปรารถนาที่จะเกิดในสกุลซึ่งไม่มีสุรายาเมา แต่เมื่อจุติจิตยังไม่เกิด ก็ไม่รู้ว่าก่อนจุติจิตจะเกิดนั้น จะมีชวนะวิถีอะไรอะไรเกิดบ้าง เมื่อจุติจิตเกิดและดับไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่ากรรมใดจะให้ผล ทำให้ปฏิสนธิในภูมิใด ถ้ากุศลกรรมให้ผล ทำให้ปฏิสนธิในสุคติภูมิ เป็นคติสมบัติ กุศลกรรมที่ทำให้ปฏิสนธิในสุคติภูมินั้น ย่อมประมวลมาซึ่งกรรมต่างๆ ในสังสารวัฏที่กระทำไว้แล้ว ที่ควรแก่การเป็นปัจจัยให้วิบากจิตต่างๆเกิดขึ้น รู้อารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์ น่ารื่นรมตามฐานะของปฏิสนธิจิตนั้นๆ แต่เนื่องจากอกุศลกรรมในอดีตก็ได้กระทำไว้ด้วย ฉะนั้นทุกท่านจึงไม่ได้มีแต่อิทธารมณ์เท่านั้น ขณะใดอกุศลกรรมให้ผล ขณะนั้นวิบากจิตก็รู้อารมณ์ที่เป็นอนิถารมณ์ทางตา หรือทางหู หรือทางจมูก หรือทางลิ้น หรือทางกาย ถึงแม้ว่าทุกท่านจะมีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม แต่การที่แต่ละกรรมจะให้ผลได้นั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับคติสมบัติหรือคติวิบัติ นอกจากนั้นยังขึ้นอยู่กับอุปธิ อุปธิคือธรรมะที่ทรงสภาพของทุกข์ สำหรับอุปธิสมบัติและอุปธิวิบัติคือส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย ซึ่งเมื่อเกิดเป็นมนุษย์เป็นสุคติภูมิแล้วก็ตาม แต่อกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว ก็เป็นปัจจัยให้เป็นผู้ที่พิกลพิการ มีอวัยวะไม่สมประกอบ เป็นอุปธิวิบัติ เป็นปัจจัยให้อกุศลกรรมมีโอกาสให้ผลได้มากกว่ากุศลกรรม นอกจากนั้น กรรมที่ได้กระทำแล้วในอดีต ยังจะต้องอาศัยกาลสมบัติเป็นปัจจัยด้วย จึงจะให้ผลได้ ในกาลสมัยที่ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ข้าวไม่ยาก หมากไม่แพง ในขณะที่บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข สมบูรณ์พร้อมทุกประการ ในขณะนั้น กุศลกรรมก็เป็นปัจจัยให้วิบากจิตเกิดขึ้น รู้อิทธารมณ์ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย แต่ถ้าเป็นกาลวิบัติ ยุคใดสมัยใด ที่บ้านเมืองเดือดร้อนวุ่นวาย ข้าวยากหมากแพง กุศลกรรมก็ไม่เป็นปัจจัยให้วิบากจิตเกิดขึ้น รู้อารมณ์ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ได้เท่ากับในสมัยที่เป็นกาลสมบัติ ในยุคนี้สมัยนี้ คนดีที่ไม่ได้กระทำความเดือดเนื้อร้อนใจให้ใครเลย ก็ยังได้รับวิบัติถึงเจ็บปวดหรือสิ้นชีวิตได้ เพราะเป็นกาลวิบัติ แม้ว่าจะได้สะสมกุศลกรรมมาแล้ว แต่เมื่อเป็นกาลวิบัติ บ้านเมืองระส่ำระสาย อกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้วในอดีต ก็เป็นปัจจัยให้อกุศลวิบากจิตเกิดขึ้น เป็นผลของอกุศลกรรมนั้น นอกจากนั้น กรรมใดๆที่จะให้ผล หรือไม่ให้ผลนั้น ยังต้องอาศัยประโยคะสมบัติ หรือประโยคะวิบัติ ประโยคะสมบัติคือความสามารถในการภาคเพียร ประกอบการงาน ด้วยการพิจารณาอย่างฉลาด กิจการงานทุกอย่าง แม้แต่การโจรกรรม ก็ต้องอาศัยความรอบคอบ ศิลปะ ความชำนาญ และความสามารถในการที่จะทำกิจการงานนั้นๆให้สำเร็จ ความสามารถกระทำกิจการงานต่างๆได้สำเร็จเป็นประโยคะสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมก็ตาม ไม่ว่าอาชีพใด กิจการงานใด ก็ต้องกระทำด้วยประโยคะสมบัติ คือพร้อมด้วยความชำนาญ ความสามารถ จึงจะสำเร็จได้ตามต้องการ อกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว ยังไม่ถึงพร้อมด้วยปัจจัย ที่จะทำให้อกุศลวิบากจิตเกิดขึ้น เพราะขณะนั้น บุคคลนั้นยังประกอบด้วยประโยคะสมบัติ ความสามารถในการงานนั้นอยู่ และถึงแม้ว่าจะเป็นคนดี แต่ขาดศิลปะความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพในธุรกิจการงาน ก็เป็นประโยคะวิบัติ จึงไม่เป็นปัจจัยให้กุศลวิบากเกิดขึ้น เพราะขาดประโยคะสมบัติ ฉะนั้น เรื่องของผลซึ่งจะต้องเกิดจากเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยละเอียด พร้อมทั้งปัจจัยต่างๆ ที่จะทำให้ผลนั้นๆเกิดขึ้นด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องของอนัตตาทั้งหมด ไม่ใช่เป็นตัวตนที่คิดเอาเองว่า จะบันดาลทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้ตามความต้องการ จิตทุกขณะที่เกิดขึ้นต้องประกอบด้วยปัจจัยต่างๆ แม้ขณะที่กุศลกรรม หรืออกุศลกรรมจะให้ผล ก็ต้องประกอบด้วยคติสมบัติ หรือคติวิบัติ อุปธิสมบัติ หรืออุปธิวิบัติ กาลสมบัติ หรือกาลวิบัติ ปโยคะสมบัติ หรือปโยคะวิบัติ การเข้าใจเรื่องเหตุ เรื่องผล เรื่องกิเลส เรื่องกรรม เรื่องวิบาก ย่อมเป็นปัจจัยที่จะทำให้ได้รับทุกข์จากสังสารวัฏน้อยลง นอกจากนั้นจะต้องเข้าใจวิถีจิตว่า ในขณะที่เห็นวาระหนึ่งหนึ่งนั้น วิบากจิต เช่น จักขุวิญญาณที่กำลังเห็นก็ดี สัมปติชันนะจิต ซึ่งรับอารมณ์ต่อจากจักขุวิญญาณก็ดี สันติรณจิต ซึ่งพิจารณาอารมณ์ต่อจากสัมปติชันนะจิตก็ดี วิบากจิตทั้งหมดไม่สามารถจะกระทำกรรมใดๆได้เลย ขณะที่ทำกุศลกรรมประเภทหนึ่งประเภทใด ขณะนั้นเป็นกุศลชวนะวิถีจิต ขณะที่ได้ยินเสียงที่น่าพอใจ โสตวิญญาณก็เพียงเกิดขึ้นได้ยินแล้ว สัมปติชนะจิตก็รับเสียงนั้นต่อ แล้วสันติรณจิตก็พิจารณาเสียงนั้น วิบากจิตกระทำกุศลกรรม อกุศลกรรมอะไรอะไรไม่ได้เลย ขณะที่กลิ่นที่ดีกระทบจมูก ฆานวิญญาณก็เกิดขึ้นรู้กลิ่นนั้น สัมปติชนะจิตรับรู้กลิ่นนั้น สันติรณจิตพิจารณากลิ่นนั้น แต่ทำกรรมใดๆไม่ได้ ทำให้รูปเคลื่อนไหวใดๆไม่ได้เลย ขณะที่กำลังพูด เดิน ยกมือ เคลื่อนไหวทำกิจการงานใดๆนั้น ไม่ใช่วิบากจิตที่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้โผฏฐัพพะ แต่เป็นชวนะวิถี ซึ่งเป็นปัจจัยให้รูปเคลื่อนไหวไปด้วยกุศลจิต หรืออกุศลจิต ฉะนั้น จิตที่กระทำกรรมใดๆ จึงไม่ใช่วิบากจิต ขณะที่บริโภคอาหาร จิตที่เห็นเป็นวิบากจิต จิตที่พอใจในอาหารที่เห็น เป็นโลภะมูลจิต จิตที่ไม่พอใจในอาหารที่เห็น เป็นโทสะมูลจิต จิตที่ลิ้มรสเปรี้ยวหรือหวาน เป็นวิบากจิต จิตที่ทำให้รูปเคลื่อนไหวไปตักอาหาร หรือเคี้ยวกลืนด้วยความพอใจนั้น เป็นโลภะมูลจิต สติสามารถจะเกิดขึ้น และรู้ลักษณะของจิตแต่ละประเภทได้ตามความเป็นจริง ฉะนั้นจึงไม่ใช่หนีโลภะ แต่ต้องรู้โลภะตามความเป็นจริง จึงจะละโลภะได้ ตั้งแต่เกิดมาก็มีปัจจัยทำให้โลภะเกิดขึ้นเป็นปกติประจำวัน ขณะที่ประกอบการงานอาชีพ ส่วนใหญ่ก็เป็นโลภะ ในวันหนึ่งหนึ่งนั้น โลภะเกิดมากทีเดียว แต่กุศลจิตก็มีปัจจัยที่จะเกิดได้เมื่อเห็นประโยชน์ของกุศลจิต ขณะที่รับประทานอาหาร เมื่อโลภะชวนะวิถีจิตเกิดแล้วดับไป ชวนะวิถีวาระหลัง จากนั้นเป็นกุศล โดยระลึกรู้ลักษณะของจิต ที่ยินดีพอใจในอาหารขณะนั้นก็ได้ หรือสติอาจจะเกิดขึ้น ระลึกรู้ลักษณะของรูปธรรมที่อ่อนหรือแข็ง เย็นหรือร้อน ตึงหรือไหว หรือรสเปรี้ยวหวานเค็มที่ปรากฏก็ได้ การอบรมเจริญสติปัฏฐาน ทำให้รู้สภาพของจิตได้ แม้ในขณะที่ยังไม่มีการกระทำใดๆทางกายทางวาจาเลย เช่น สติสามารถระลึกรู้ว่า จิตที่เห็นไม่ใช่จิตที่ยินดีพอใจในสิ่งที่ปรากฏเป็นต้น